วันนี้เราจะลองมาเป็นเด็กฝึกเป็น trainee ของที่นี่
ครับ
เราโดนเลือกแล้วตอนนี้เราต้องยืนอยู่ข้างหน้าสุดแล้วแล้วมาม่าก็จะเริ่มนับ2ดื่มครั้งที่1
ครับผม
4 ดื่มค่ะ
4ดื่ม
15 ดื่ม 30
แป๊บนึงนะครับ มีอีก 3 ตัวนะฮะ
กะใช้เงินหมดคืนนี้เลยไง คนเดียวเลย
บางระมาดเย่เอเอบางระมาดเย่โอ้บางระมาด วันนี้แปลกหูแปลกตาหน่อยนิดนึง
ยังไงเพื่อน
วันนี้พวกเรามาที่ เขาเรียกว่า
นอกสถานที่
เป็นวันที่ผ่อนคลาย
วันนี้เราก็มาสถานที่ที่ให้ความบันเทิง แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านบัสคับแอนด์โฮ จากที่เห็นในคลิปเทพลีลาถ้าเกิดบางคนที่ไปดูคลิปในเทพลีลามาแล้ว วันนี้เราจะลองมาเป็นเด็กฝึกเป็น trainee ของที่นี่
ครับ
ลองเป็นดิ
คือในของเทพลีลาเนี่ยเขาจะเป็นเกี่ยวกับว่าความรู้ของการเที่ยวบาร์โฮสการเที่ยวสถานที่แบบนี้มันเป็นยังไง แต่วันนี้เราจะมาลองฝึก
ให้ไปเป็นแบบที่พี่ๆเขาอะที่เขา
พี่เขา
ยืน
ผมเห็นใน TikTok แบบว่าเป็น100ดื่ม1,000ดื่มอย่างเงี้ยวันนี้ผมอยากได้สัก50ดื่ม
50คุณ50ดื่มคุณ
ขออ่อน
อ่อน
ผมไม่สู้คน
คออ่อน
คุณกี่ดื่ม
ผมมาสัก100ดื่มผมก็น่าจะไปทำงาน
คุณ
ผมน้องกล้าขาเร็วเอวไฮดรอลิก
แม่งตกแม่งกินมาแล้วจริงๆด้วย คุณหมีอะ
ครับก่อนที่เราจะไปฝึกเนี่ยเราต้องมีอาจารย์ของเรา
ใช่
งั้นเราเชิญอาจารย์ของเรามาเลยดีกว่า
ครับผม
อาจารย์โจครับสวัสดีครับผม
เชิญครับพี่โจเชิญข้างหน้านั่งตรงกลางเลยครับ
สวัสดีครับ
พี่โจนะครับผม
ครับอาจจะเห็นในเทพลีลาแล้ว
ใช่เป็น senior ที่นี่
ครับชื่อโจครับอายุ 29 ครับผมทำงานที่นี่อยู่ 1 ปีแล้ว
เบอร์อะไรครับตั้งแต่มา
เบอร์ 17 ครับ
นี่โจเบอร์ 17อ๋อก็คือที่นี่สามารถเลือกเลขได้ใช่ไหมพี่ถ้าเกิดว่าเลขนั้นยังว่าง
ถ้าเลขนั้นยังว่างอยู่สามารถเลือกได้ครับ
ถ้าผมอยากได้เบอร์ 17 พี่เนี่ยผมขโมยได้ไหม
ขโมยไม่ได้
อ๋อไม่ได้อันนั้นคือจะเป็นเบอร์พี่ตลอดไปเลย
ใช่ครับ
ของเขาไปขโมยได้ไง
เบอร์อื่นตั้งเยอะ
ผมชอบเลข 17
ผมขายต่อครับขายต่อ
ขายต่อได้
ขายต่อได้ครับ
มึงซื้อไหวไหมเอาวันนี้ผมแบบอยากมาสมัคร
ครับผม
เป็นเด็ก host เป็นบาร์โฮสด้วย
ครับ
ผมต้องทำไงคือผมเดินมาเฉยๆแบบ
เดินมาหน้าร้านแล้วพี่ผมขอทำได้ไหมอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
ได้นะครับ
เฮ้ย
แต่จะมีทางมาม่าเขาคอยรับสมัครอยู่ครับ
มีการสเกล
ใช่ครับ
พอเข้ามาเป็นแล้วต้องมีคำปฏิญาณอะไรไหมครับผมจะไม่นอกลู่นอกทางอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทหารหรือ
ไอ้เหี้ยมึงคิดลูกเสือแล้วกลุ่มลูกค้าที่นี่คือจะมาเป็นรูปแบบไหนบ้าง
เรามีทุกเพศครับมาได้หมดเลยครับ
อ้าวอย่างผมเนี่ยวันนี้เฮ้ยวันนี้ผ่านร้านบัสคิดถึงพี่โจอ่ะแวะกินเหล้าซะหน่อย
อ๋ออยากกินกับพี่เขา
ได้ครับเรียกมาเป็นเพื่อนเรียกมาเป็นเพื่อนดื่มได้
ได้เหมือนกัน
แต่คุณจะสู้เขาได้เปล่าเขามีการประมูลแข่งกันนะประมูลดื่มอ่ะ
ใช่ครับ
เคยมีมากสุดกี่ดื่มพี่
แบบสู้สุดเลยอะ
200 ดื่มเลย
โอ้ย
200 ดื่ม
ใช่ครับ
มีวิธีแบบว่าทำยังไงให้ถึงเราได้ถึง100ดื่มไหมพี่
อยู่ที่การเราคุยกับลูกค้าครับ
ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้จากเขา เอามึงอยากจะแซงอาจารย์แล้วก็มึงต้องรู้ก่อนว่าอาจารย์เขาทำยังไง
ได้
ศิษย์ล้มครูอ่ะเคยได้ยินป่ะ
คนกันเอง
ผมพาไปเลย
แม่งมั่นใจตั้งแต่จะเอาเบอร์เข้าไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดขอไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้พี่โจเนี่ย train เรื่องการเดินการแบบว่าตอนไปอยู่บนฟลอร์เนี่ยจากเทปคลิปเทพเวลาเนี่ยพี่เขาจะแบบเป็นยิ้มตลอดนะ มันน่าจะมี trick ตอนถ้าทำยังไงให้ลูกค้าเลือกเราตั้งแต่
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาฝึก entertain
ได้ครับ
ได้เลยมา
ไปพวกเราทุกคนไปเปลี่ยนชุดกันไป
Yeah, I'm the baddest chick. I'm not a thick. I'm about my business. 채워 money clip. 순식간에 make that money quick. 날 강도 with the bags, they don't know what hit.
เรียบร้อย ตอนนี้พวกเราก็แต่งตัวเปลี่ยนแปลงโฉมกันเรียบร้อยแล้วฮะ
นี่เป็นไงเหมือนไหม
เหมือนไหม
เหมือน
เสื้อตัวเมื่อกี้
โต๊ะสองไปแล้วครับ ไม่คือปกติจะเป็นกางเกงแบบพี่เขาแต่พอดีพวกเราอ้วนกันมันไม่มีกางเกง
ที่พี่เขาบอกว่าเดินเข้ามาแล้วเป็นได้เลยไม่จริงนะ
ไม่จริง
แค่ใส่กางเกงกูก็ไม่มีแล้ว
อ่ะตอนนี้ผมแต่งตัวกันแล้ว
ครับผม
ต่อไปก็คือการที่จะเดินแบบเขาเรียกว่าเดินแบบอะไรนะครับ
ก็จริงๆแล้วเขาเรียกเป็นการเดินแบบปกติเนี่ยแหละก็คือเราเดินขึ้นฟอร์ขึ้นมา
ขึ้นฟอร์
ให้ลูกค้าได้เห็นกันทุกคนว่าเด็กมีเท่านี้จำนวนเท่านี้ ก็อยู่ที่ว่าเราละยืนจะจิกลูกค้าโต๊ะไหน
จิกอ๋อ
เนี่ยผมอยาก
มี trick ไหม trick แบบว่า
สมมุติเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมา
ใช่
ทำทีละคน
ใช่ครับ
รอดูตัวอย่างให้พี่โจทำตัวอย่าง
ตัวอย่างเลย
ทำตัวอย่าง
คือเอา trick พี่โจเลยเพราะว่าพี่โจเนี่ยได้ทุกชั่วโมงถูกไหม
ก็ได้ทุกชั่วโมง
ตัวพ่อตัวพ่อ
นัด300 drink ต้องเกิดละ
ดูตัวอย่างจากพี่โจก่อน
โอเค
พี่โจเดินให้ดูหน่อย
อันนี้พี่โจเคยบอกว่าเดินแบบนายแบบเลย
ใช่ครับ
พี่แล้วเดินมาตรงกลางนะครับ
แค่นั้นเลยพอ
อย่างเงี้ยครับ
เปียวเปียวเปียว
ครับผม
เราต้องจิกตั้งแต่เดินขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ พอหยุดที่บนฟลอร์ปุ๊บเราก็มองแล้วเราก็ส่งสายตามองหาลูกค้าแล้วทีเนี้ย ครับผมแล้วก็มองแล้วก็ยิ้ม
คือ trick พี่โจผมเห็นเลย
ยิ้มก่อนเลยครับ
ไหนเด็กโต๊ะไหนคนไหนยิ้มน่ารักน่ารัก
แบบเวลามองลูกค้าครับสมมุติเราส่ง eye contact ก่อนเลยครับ
eye contact เลย
คือต้องดูคนที่มองเราก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ดูคนที่เรามองปุ๊บเราก็ยิ้มให้เขาเราก็แบบเล่นหูเล่นตากับเขานิดนึง
แต่เราไม่สามารถที่จะออกไม้ออกมือ
ใช่ครับเราไม่สามารถออกไม้ออกมือได้
ยืนแบบยืนกับเพื่อนอย่างนี้ได้ไหมครับ
ยืนได้ครับ
ได้เหมือนกัน
แต่คือว่าเราจะไม่มีการกันซีนเพื่อน
เราอยู่กับตัวเองดีกว่า
ใช่เราอยู่กับตัวเองเราส่ง
อันนี้การซีนไหมครับ
ผมไม่อยากยืนผมอยากนั่ง
อันนี้จะเด่นไปนะครับก็แค่แบบมองปุ๊บส่งสายตาแบบเวลาเขามองส่งมาปุ๊บเรามองจ้องปุ๊บเราก็ยิ้มแบบยิ้มให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยืนเท่ๆสมมติว่ากล้องเป็นลูกค้า
ยิ้มยิ้มแล้วถ้าเขามองไม่ปล่อยเราก็จิกเลยทีนี้เราก็มองไม่ปล่อยเลย
นี่เขาจุ๊บได้ไหมครับผมต่อยได้เลยนะอย่างนี้ตายนะ
อันนี้เกินหน้ากันตา
เกินหน้ากันตาอ๋อยิ้ม
เพื่อนจะไม่ชอบนะ
คือเราก็ต้องมองว่าลูกค้าคนไหนครับจ้องเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เขาใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะครับในการที่แบบให้เรามาอยู่บนฟลอร์ครั้งหนึ่ง
ต้องอยู่ที่ว่าเริ่มเลือกเด็กคนแรกที่เท่าไหร่แล้วจบที่คนไหนครับเพราะว่ามันระยะเวลามันวัดไม่ได้ครับ
ถ้าผมปุ๊บไม่ได้ผมจะได้เปลี่ยนเลยไง
ก็คือต่อเด็ก
รู้ว่าผมมีเวลา
ต่อเด็กหนึ่งคนเวลาขึ้นมาเวลาโดนเรียกหนึ่งครั้งอะครับก็ไม่เกิน10 วิครับ
อ๋อโห
ไปแล้ว
ไว
ก็ไม่มากใช่ไหมพี่
ใช่ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลยครับสมมติเรียกมาปุ๊บปั๊บเบอร์17ขึ้นมา2ดื่มถ้าไม่มีคนประมูลก็คือนับ3ก็คือลงเลยแต่ถ้ามีคนประมูลก็บางคนนี่ยืดเยื้อถึงประมาณ 2-3 นาทีได้เลยนะครับ
โอ้
ตีไหมคะลูกค้ามีตีไหม
ไม่มีครับ
เขาเอาเงินสู้กันเธอ
เขาเอาเงินสู้ครับ
แล้วเราคิดว่าฉันไม่มีเงิน
เดี๋ยวเราจะให้บางระมาดทำทีละคนและทางนี้เขาจะเป็นคนประมูล
อุ้ยเขาเริ่มติดแล้ว
Fumble a bag, now I will not fumble a bag.
ไม่ได้เลยสายตาคงง่วง
Act like you know how this goes.
อุ้ย
เขาจะมองใคร
ขนลุกเหมือนกันนะ
คนละข้อไหวแล้ว
Like that, like that,
เฮ้ย
fast, fast, bring it right back. Do it like that, move it like that, like it like, do it like that, kiss it like that. Fast, fast, bring it right back. Do it like that, move it like that.
ไหวกูอ่ะ
ไม่คิดว่าเขามองกูบ้างเหรอ
อันนี้คนไหนคะแม่
เอาเป็นเบอร์4ก่อนละกันจ้ะ
เดินลงมาได้เลยครับแล้วก็ยืนตรงนี้ครับแล้ว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แต่ว่าเบอร์สองเขาจิกมือไม่อยู่นะตอนนี้
คือระหว่างเพื่อนผมไปอ่ะผมก็ยังต้องทำหน้าที่นี้อยู่
ใช่ใช่
ยังต้องทำหน้าที่นี้อยู่ครับ
เราอยากไปหยุด
เราโดนเลือกแล้วตอนนี้เราต้องยืนอยู่ข้างหน้าสุดแล้วแล้วประมาณก็จะเริ่มนับ2ดื่มครั้งที่1
4 ดื่ม
ก็จะกลายเป็น4ดื่มครั้งที่1
6 ดื่มค่ะ
ก็จะเริ่มขึ้นไปครับ6ดื่มครั้งที่1
15 ดื่ม 30 ดื่ม
แป๊บนึงนะครับ มีอีก 3 ตัวนะฮะ
กะใช้เงินหมดคืนนี้แล้วไงคนเดียวเลย
30 ดื่มครั้งที่ 1 ครับ 30 ดื่มครั้งที่ 2 30 ดื่มครั้งที่ 3 ลงโต๊ะ 1 ได้เลยครับ ใช่
อย่างนั้นเลือกต่อเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่มาม่าเขาจะถามต่อว่าเอาเด็กคนไหนเพิ่มอีก
ประมูล
เริ่มต้นที่กี่ดื่มดีครับ
0.5 ดื่ม 0.5 ดื่ม
เอาเครื่องดื่มเองอ่ะ
ดูเขาขี้เกียจทำงานนะวันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเดินลงมาเลย
เบอร์หนึ่งครับเลือกเบอร์หนึ่ง
ไม่เหมือนเขาฝึกงานเนี่ยไม่ค่อยรู้หน้าที่เลยวันนี้
สตาร์ทที่ 2 ดื่มใช่ไหมครับ
เล่นตา10 ดื่มค่ะ
นับ 1 10 ดื่มนับ 2 10 ดื่มนับ 3 ไม่มีคนประมูลต่อก็10 ดื่มนับ 3 ก็ลงได้เลยครับเชิญลงโต๊ะหนึ่งได้เลยครับ
เพื่อนผม
ละกัน10
เริ่มต้นที่ 10 ดื่มนะครับ
700 ดื่ม
พี่พิวขายบ้านแล้วมั้งเนี่ย1,000 ดื่ม
อุ้ย1,000 ดื่มครั้งที่ 1 1,000 ดื่มครั้งที่ 2 1,000 ดื่มครั้งที่ 3 ลงโต๊ะหนึ่งได้เลยครับ
มานั่งกับพี่ค่ะน้องนัท
นะครับสมมติว่าถ้าเหลือเด็กคนสุดท้ายก็ทีนี้ก็มาม่าเขาถามว่าจะเอาไหมถ้าเอาก็เรียกลงได้
20 ดื่ม
20 ดื่มครั้งที่ 1 20 ดื่มครั้งที่ 2
100 ดื่ม
คนรวย
ลงโต๊ะหนึ่งได้เลยครับ
ต่อไปก็คือการ entertain
การ entertain ใช่ครับ
โอเคแล้วพวกเราลอง
เดี๋ยวพวกเราลองเริ่มจากใครก่อนดี เริ่มจากป่าแล้วกัน
กูอีกแล้ว
แล้วเดี๋ยวให้พี่โจนั่งประกบ
อ่ะพี่โจครับตอนนี้เราก็มาลองเป็นเด็กโค้ชดู
3 นาทีนะครับ 3 2 1 ไป เอามีลูกเมียอยู่อะ
ได้เหรอคะแบบเนี้ยแบบเป็น
ยังไม่เริ่มจะเอาทิ้งไปไหน
เริ่มเวลาครับ เริ่มเวลาแล้ว3 นาที
สวัสดีครับ
ไม่ต้องสวัสดีค่ะ เมื่อกี้ฉันซื้อเธอ1,000 ลิงก์แต่เธอหน้าจอ iPhone เป็นรูปแฟนรูปผู้หญิงใคร
ผมกำลังหาอยู่ไงครับ
ไม่ใช่ฉันเห็นนะคะ แบบนี้คือถูกต้องเหรอคะ ไม่เข้าใจเสียไป1,000 ลิงก์นี่มันกี่หมื่นกี่แสน
เดี๋ยวผมไปเลิกกับเขาเลยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมไปเลิกกับเขาเลยได้ไหม
ทั้งที่รู้เธอมีเจ้าของ
สวัสดีครับ ผมหมีนะฮะ คือเป็นไร
สวัสดีครับคุณพี่
จ้า
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อเทีย
อุ้ยเสียงหวานจังเลยนะครับเนี่ย
ปากหวานเหมือนกันนะจ๊ะ
เมื่อกี้คุณพี่โดนแกล้งผมหรือเปล่า
ใช่
ผมขอเอาคืนแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาคนเดียวเหรอครับ
มาคนเดียวค่ะ
ปกตินี่กินแมงกะพรุนทอดหรือเปล่าครับ
ทำไมต้องแมงกะพรุนทอดอ่ะ
เพราะว่าแมงกะพรุนเนี่ยนะมันมีใสๆแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยจะใส่ใจนี่โอ้ยโคตรโหดเลย
พี่ชื่ออะไรนะครับ
ไม่ต้องรู้หรอกค่ะ จะอยากรู้เพื่ออะไรคะ เจอกันแค่คืนเดียว
งั้นผมขอเรียกที่รักเลยแล้วกัน
ให้ผมเรียกว่าอะไรดีครับ โอเคเรียกว่าพี่แล้วกันนะ
โอเค
เร็วหน่อยนะ
อันนี้สะดวกให้เรียกพี่หรือว่าเรียกเธอครับ
เรียกเธอ
มาคนเดียวเหรอครับวันนี้
มาคนเดียวค่ะ
อยากได้ feel แบบไหนนะครับ
อยากได้แบบ entertain หน่อย ชอบผู้ชายเต้นเก่งอะ
เต้นเก่งทางผมเลยฮะ
อยากให้ผมพูดแบบว่าสไตล์ไหนหรือว่าพี่ชอบแบบประมาณไหนผมจะได้แบบว่า
แบบเป็นเพื่อนคุยอ่ะ
เป็นเพื่อนคุยแบบดื่มแบบว่าเครื่องแอลกอฮอล์อะไรเยอะไหม
ไม่ค่อยเราไม่ค่อยดื่ม
ทำไมอ่ะ
เอาขี้สงสัย
ทำไมอ่ะผมอยากรู้ไงผมอยากรู้ทำไมอ่ะ
เล่นตลกให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับอะตุงตุงแปะแฮ่อะแตะแตะปุ่งโฮ่ อุ้ยคุณพี่โดนตัวเดี๋ยวผมก็ตีซะแล้ว
เครียดเรื่องอะไรมาครับ
ฉันเครียดเพราะว่าฉันจ่ายค่า drink เธอ 1,000 drink
แต่ผมจะทำให้คุณพี่มีความสุข
เราสามารถแบบเป็นเพื่อนกันได้ไหมล่ะ
ได้ครับมึงว่าไงครับ อ๋ออันนี้สนิทเกินไปใช่ไหมฮะเอาเป็นว่านัดใช่ไหมครับนัดกับนัด
นี่
อันนี้คืออยากให้ผมเต้นโชว์ไหมฮะ เต็มใจใช่ไหม เต็มใจใช่ไหมเต็มใจนะ
ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ อันนี้ผมเต้นแบบว่าไม่โดนเนื้อโดนตัวแล้วกันผมให้เกียรติเธอ เฮ้ยห่างเหินว่ะ เริ่มอาจารย์แล้ว
ผมว่าคุณพี่ทานน้ำกันดีกว่าครับ
ป้อนพี่หน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
ยกนิดนึง
อ๋อโทษทีครับ
หวานจังเลยน้ำอะไรเนี่ย
จริงหรือเปล่าผมขอชิมได้ไหมครับ ขนาดลิปสติกพี่ยังหวานขนาดนี้แต่ปากพี่จะหวานขนาดไหน
นี่พี่ผมจะบอกอะไรให้นะนี่ผมมีสิ่งที่ไม่คาดคิดอยู่ในนี้อยู่ผมให้เดาดีกว่าว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
ไม่รู้ไงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ใช่ไหมผมจะนับ1 ถึง 3โอเคไหม1 2 3นี่ แย่พี่คิดว่าลูกเต๋าเนี่ยมันจะขึ้นหน้าไหนอะ
เลข6อะ
ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้น น่ารักน่ารัก
ปลาซาบะที่นี่อร่อยมากเลย
กินแล้วเหรอคะ เคยมาครั้งหนึ่ง
ไม่ฟังเลย
ในชีวิตจริงมึงเลือกได้เหรอลูกค้าเขาจะพูดอะไรอ่ะมึงไม่ต้องมาชี้อะไร
ไม่ต้องมีหรอกครับรักยิ้มแค่น้องยิ้มพี่ก็รักแล้ว คุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมครับ
ไม่เชื่อค่ะ
คนที่เป็นความลิขิตอ่ะเขาจะเชื่อว่าคิ้วชนกัน
แล้วยังไง
คิ้วชนกันนะไม่รู้แต่คิ้วยูน่ารักนะเนี่ย
เต้นเก่งมากเลย
เธอเป็นคนแรกที่ชมเราเลยเนี่ย อันนี้เธอหิวหรือเปล่าครับ
นิดหน่อย
นิดหน่อยกินได้นะให้ป้อนไหมฮะหรือว่ารังเกียจมือไหมฮะ อันนี้ปกตินี่ทำงานเครียดไหมครับที่ทำงาน
พูดได้หรอ
อ๋อพูดได้สมมติหรือว่าสมมติ เครียดใช่ไหม ไม่เป็นไร ไอ้นี่ผมต้องไปไงต่อ
คือถ้าเขาแบบมีการปฏิเสธบ้างอย่างเงี้ยแบบเราก็ต้องดูท่าทีใหม่เราก็ต้องกลับมาตั้งหลักกับเราก่อนแล้วว่าทีเนี้ยแบบเราจะเข้าใหม่หาเขายังไงดี
ครับ
เพราะบางทีลูกค้าไม่อยากให้โดนเนื้อโดนตัวก็มี
เอาหมดแล้ว
ผมขอก่อนได้เลยไหมครับ
ขออะไรอ่ะ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจ ผมได้หมดแล้วครับไม่ว่าคุณจะมาสากลหรือลูกทุ่ง
ขอบคุณนะหมดเวลายัง
จะรีบหมดเวลา
10 วิ 10 วิเอาปล่อยเลย10 วิสุดท้าย
ผมหวังว่าจะมาเที่ยวกับผมอีกนะครับผม
ค่ะ
ครับ
จริงๆผมไม่เคยแบบว่าทำอะไรอย่างนี้เลยจริงๆผมแบบว่าถือว่ารายการนี้มันแบบว่ามันเปิดโลกผมเหมือนกันได้มานั่งอยู่ตรงนี้ก็มานั่งกับพี่ตรงนี้ผมก็เลยอยากรู้ว่าไอ้เมื่อกี้ผมทำเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าครับ
ในมุมของผมก็คือคนทำงานนะครับอาจจะมีช่วงที่แบบเราตะกุกตะกักเราเขินๆเราต้องบางทีเราทำงานแล้วเราต้องคีบลุกก็อาจจะมีเล่นมุกเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นได้ครับแต่บางทีเราเล่นไปบางทีลูกค้าไม่เก็ตอย่างเงี้ย มันก็จะกลายแบบว่าเฟลหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าสมมติว่าเป็นอย่างผมเนี่ยเราเจอลูกค้าแบบว่าค่อนข้างที่จะเก็บตัวพี่ให้คะแนนผมเท่าไหร่ครับแบบเมื่อกี้ที่ผมทำไป
ผมให้เอาจริงผมให้ประมาณ7
ถือว่ายังพอไปได้อยู่
ใช่ครับ
ยังฝึกฝนกันได้
เพราะว่ามันก็ยังจะมีช็อตที่โดนลูกค้าเบรก
ถ้าดีคือไม่ควรเบรก
ใช่ครับถ้าดีจะไม่โดนลูกค้าปฏิเสธ
ถ้าเต้นอาจจะรุนแรงเกินไป
รุนแรง ไอ้จังหวะมันมาเล้าไงจังหวะมันเล้าเกิน
ของครับให้ไปประมาณ8ครับ
อุ้ย9จริงปะชอบมากเลยมุกเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ครับมีมุกมีแบบมุกหยอดมุกน่ารัก
เป็นไงบ้างครับ
คือถ้าถามว่าในมุมเมื่อกี้เราเจอลูกค้าที่แบบว่าเครียดๆมาระบายพูดแล้วแบบเราอาจจะเข้าไม่ถูกเข้าไม่ได้อย่างเงี้ย
มาเที่ยวทำไมก็ไม่รู้
เขาอยากให้เราแบบคลายได้แต่เมื่อกี้ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับเพราะว่าทำให้ยิ้มได้กลับมาเล่นได้
แล้วเมื่อกี้พี่โจให้นัดกี่คะแนนดีครับ
ถ้าพันดื่มยังไม่คุ้มค่า
ต้องสู้กว่านี้หน่อย
ใช่ครับ
พี่โจครับเมื่อกี้เป็นไง
ครับผม
ของผมความสามารถของผมนี่
ลีลาแพรวๆครับ อย่างป่านี่ผมให้10เลยนะครับเฮ้ยเพราะว่าเป็นการที่แบบลูกล่อลูกชนเข้าได้คุยเล่นแบบมีลูกหยอดลูกอะไรแบบนี้หมดตอบรับได้ทุกมุกนี้ลูกค้าชอบครับ
แล้วสำหรับบิวล่ะ
ได้นะนี่ว่านี่แบบ over acting อยู่แต่ว่ารับได้ทุกอันเลย
เวลาจะคอมเมนต์ครับ
ดีค่ะน่ารักค่ะ
เอาเมื่อกี้ชอบแต่แค่เขิน
แค่เขินแค่แบบอาจจะแบบรุกเยอะไปอะไรไป
ใช่ครับ
มากกว่านี้
ใช่
น่ารักดีแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยชอบคนที่เล่นมุกเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันแล้วแต่คน
แสดงว่าไม่ตรงไทยไม่ตรงไทยเรา
แต่ว่ามุกอะน่ารัก
บางคนแค่แบบต้องการแบบสนุกเฉยๆแบบไม่ต้องเล่นอะไรมากชวนคุยเฉย
คนต่อไปนะครับผม
เธอคิดว่าไงครับ
คิดว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาคงชอบอะเนาะ
ใช่เพราะว่าก็มีความสนุกแบบเข้าถึง
ใช่เขาก็เป็นคนตลก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเราแบบไม่ตรงใจ เพราะว่าแบบเสียเงินเยอะมาก1,000 ดื่มอะ
อาจจะชอบเต้นถ้าชอบเต้นนี่อีกคนน่าจะได้อยู่
การที่มาเป็นเด็กโฮสก็ประมาณนี้แหละเนาะก็ทำให้ลูกค้ามีความสุขสนุกสนาน
ใช่
เรียบร้อยเมื่อกี้เราไปทดลอง entertain ลูกค้าทุกคนก็ได้คะแนนกันไปอันนี้ผมถามถึงรายได้ได้ไหมพี่โจ
ได้ครับได้ครับ
อย่างเป็นวัดจากตัวพี่แล้วกันเนาะเดือนหนึ่งเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่
ก็หลักแสนได้นะครับ
แต่ไม่เท่ากันแต่ละคน
ไม่เท่ากันครับ เพราะว่าแต่ละเดือนจะอยู่ที่ว่าลูกค้าจะมาเยอะมาน้อยครับ
แต่มากสุดก็ถึงแสน
ใช่ครับ มากสุดก็ถึงแสนได้ครับ
อยากให้พี่โจแนะนำหน่อยว่า หรือว่าพูดถึงเกี่ยวกับบาร์โฮสหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไงครับ
อ๋อครับ จริง ๆ งานบาร์โฮสก็คืองาน entertain ให้ความสุขกับคนที่มาหาเราอะครับสร้างรอยยิ้มให้เขาชวนเป็นอยู่เป็นเพื่อนเขาครับดื่มเหล้าสนุกสนานเฮฮากันครับ เราไม่ได้มีแบบว่าแนว sexual หรือไม่มีอะไรแบบนั้น ก็คือการ entertain ล้วนๆครับ
อย่างเมื่อกี้ผมสงสัยที่เราบิด drink กันเมื่อกี้
นะครับผม
10 drink 50 ดื่ม100 ดื่ม1,000 ดื่มอย่างเงี้ย
ครับผม
อันนี้คือเราต้องเอา1,000 แก้วมากินให้หมด
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เป็นการเรียกเฉยๆครับ เป็นตัวเรียกเฉยๆครับ ใช่
เป็นการประมูล
ใช่ครับ เริ่มเป็นตัวเลขที่วัดขึ้นมาแบบว่า2ดื่มนะเราเรียกคนนี้ขึ้นมาที่ 2 ดื่มนะ
เป็นเหมือนแบบเงินบาท 2 บาท 3 บาท
ใช่เราไม่ต้องนั่งกินแค่10 แก้วก็นอนแล้วครับ
ตายพอดี
แต่ว่าแต่ละร้านก็อาจจะต่างกัน
ใช่ครับ ราคาอาจจะต่างกันใช่ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผม
ครับครับผมครับผม
ได้ความรู้เยอะแยะมากมาย
เอ้ยสำคัญ อันนี้เราไม่ได้ทำคลิปเพื่อเป็นการชักชวนให้มาเที่ยว แต่เราเป็นการเปิดมุมมอง ให้แบบว่าอีกประสบการณ์หนึ่งอีกอาชีพหนึ่งให้ได้เรียนรู้กันไป
แล้วก็อายุเราถึงแล้วด้วย ก็ถ้าใครมาเที่ยวก็ดูแลสุขภาพด้วย
ไม่ต้องขับรถมา
โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่โจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ